กะหล่ำนั่นก็เป็นกะหล่ำมีกะหล่ำห่อผักกาดห่อ
ครับผม
เออปลูกผสมผสานกันไปก็มีพริกคือกันทางนั้นก็ได้
ครับผมคือ คือปลูกได้งามที่ไอ้ไอ้มีสูตรจังไดเนาะ
สูตรก็ก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่แหละครับผม
ครับผม
เออก็รดน้ำเดี๋ยวมันก็งามเอง
โอ้ ปลูกในกันแท้เลยบ่
ครับ
ปลูกใส่ในกันแท้เลย
ครับผม มันก็คือว่าล่ะแต่กี้ก็เป็นเกษตรอยู่ดอกแต่ว่าเกษตรเราปลูกยากีดแหม
ครับ
เป็นปลูกยากีดซะก็เราก็มาเสียบห้อยขายหรือว่า
อืม
ขายแล้วมันก็อัดไปขาย
ครับ
มันได้ใช้สารเคมีหลายโพด
อืมครับผม
ปลูกยา บัดนี้เราก็เกิดความรำคาญหรือว่าโกรธคนละอาเราก็สุขภาพเราร่างกายเราก็บ่ค่อยดี
ครับ
แก่โตมาเราก็เลยอยากปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนมาเป็นเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานใหม่ซะ
ครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนเกษตรยุคใหม่ครับพี่น้องครับคลิปนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่ตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับมาเบิงเกษตรผสมผสานนะครับที่คนอื่นว่าเกษตรสุดใจนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับไอ้สุดใจไปเลยครับผมนี่ครับสวัสดีครับไอ้ครับ
ครับ
ครับผมไอ้แนะนำตัวนะครับ
ผมกะเกษตรสุดใจศรีลาดเล่าล่ะครับบ้านอยู่บ้านหนองบัวเห่าตำบลแคนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละครับ
ครับผม มีเบอร์ติดต่อป่ะครับไอ้ครับ
มีมีครับมี
ครับผม
เบอร์กะศูนย์เก้าสามศูนย์เจ็ดสี่สี่หกห้าหนึ่งนี่แหละครับผม
ครับผมคำว่าเกษตรสุดใจนี่มาอย่างไรไอ้ว่า
มันก็มาตั้งแต่เริ่มแรกล่ะคือว่าคนอยากมักเกษตรไหม
บ่ อ
เออซื้อเจ้าของก็ซื้อสุดใจ
ื ม ครับ
มักเฮ็ดเกษตรก็เลยใส่ชื่อว่าเกษตรสุดใจไปเลยครับผม
ครับผมอืมเนื้อที่ตรงนี้จักไร่ครับไอ้ครับ
สามไร่ครับผม
สามไร่แล้วแบ่งเป็นเกษตรผสมผสานอย่างไรครับ
ก็ประมาณก็ประมาณไร่เศษๆนี่แหละ
ครับเป็นผสมผสาน
เป็นผสมผสานครับผม
นอกนั้นเฮ็ดเขา
เฮ็ดเขา
อืม
เฮ็ดเขาแล้วก็มาเฮ็ดผักเฮ็ดนี่ละพวกนี้ละเกษตรผสมผสานเฮานี่ละ
ครับ ครับผมจุดเริ่มต้นที่มาเฮ็ดเกษตรนี่เป็นอย่างไรมาอย่างไรครับไอ้
มันก็คือว่าล่ะแต่กี้ก็เป็นเกษตรอยู่ดอกแต่ว่าเกษตรเฮาปลูกยากีดไหม
อืม ครับ
เป็นปลูกยากีดซะก็เฮาก็มาเสียบห้อยขายหรือว่า
อืม
ขายแล้วมันก็อัดไปขาย
ครับ
มันได้ใช้สารเคมีหลายโพด
อืมครับผม
ปลูกยา บัดนี้เฮาก็เกิดความรำคาญหรือว่าโกรธคนละอาเฮาก็สุขภาพเฮาร่างกายเฮาก็บ่ค่อยดีแก่โตมาเฮาก็เลยอยากปรับเปลี่ยน
ครับ ปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนมาเป็นเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานใหม่ซะ
ครับ ครับผม
ก็เลยก็เลยหันมาเฮ็ดแนวหมู่นี้ล่ะ
ครับผมมีปลูกอย่างนะครับนี่ตรงนี้
ก็มีปลูกหลายอะไรอย่างครับมีหอมมีพริก มีกล้วยมีหลายแนวล่ะครับหลัก
ครับผม
พวกกินแทบสิครบหมดล่ะ
มากินอะไรก็ปลูกนั่น
แม่นครับผม
ครับผม ไปไปเบิ้งในไอ้ครับ อันนี้ก็เป็นหอมบ่
แม่นอันนี้หอม
หอมหัวแล้วเรื่องของการใส่ปุ๋ยไอ้
ใส่ปุ๋ยเฮาก็มีบ้างเล็กน้อย
ครับผม
ส่วนมากก็สิเป็นเน้นเป็นปุ๋ยคอก
อืม
ปุ๋ยขี้ไก่บ้างหรือว่าขี้งัวบ้าง ผสม
ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดบ่ครับนี่
ปุ๋ยเม็ดเฮาก็ใส่อยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่หลาย
อืมลดเนาะ
ก็ ก็ใส่ตอนช่วงช่วงช่วงเริ่มแรกช่วงปลูกบัดแรกเฮาได้ใส่อยู่
ครับผม ครับผม
ปุ๋ยเม็ด
แล้วที่ ปลูกนี่เป็นกะหล่ำอย่างไรครับ
กะหล่ำนั่นก็เป็นกะหล่ำมีกะหล่ำห่อผักกาดห่อ
ครับผม
เออปลูกผสมผสานกันไปกับมีพริกคือกันทางนั้นก็ได้
ครับผมคือ คือปลูกได้งามที่ไอไอมีสูตรอย่างไรเนาะ
สูตรก็ก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนี่แหละครับผม
ครับผม
เออก็หดน้ำเดี๋ยวมันก็งามเอง
โอ้ ปลูกในกันแท้เลยบ่
ครับ
ปลูกใส่ในกันแท้เลย
ครับผม
ก็ยามเวลาว่างๆก็ จากที่เป็นหญ้าขึ้นก็ให้มันเป็นผักกินได้ขึ้น
แม่นครับแม่น
โอ้ความคิดดีเนาะบ่ได้ถิ่มพื้นที่เลยเนาะไอเนาะ
บ่บ่
ครับผม
แต่ว่าปีนี้มันก็ลำบากแหน่จักหน่อยคือว่าฝนมันหลากหลา
ครับ
กันเฮาเฮาเฮาเฮ็ดบ่ทันบ่ง่ายๆ
อืม
มันก็เลยมาเฮ็ดล่ะธรรมดานี่ช่วงปีใหม่นี่ช่วงสิฮอดปีใหม่นี่เฮาสิมีผักขายแล้ว
ครับผม อืมครับผมอู้ดีครับน้ำหอมนี่ราคา
ครับผม
สูงด้วยครับเนาะ
หอมนี่ปีนี้นี่ ราคาดี
ครับ
แต่ต้นปีเดี๋ยวนี้ก็ยังดีอยู่คือเก่า
ครับ อืม
บ่เรื่องหอม
ครับผม นี่ครับเกษตรผสมผสานเกษตรสุดใจเนาะป้าไอ้พาไปเบิ้งต้อยครับ
แม่น ครับผม
นี่เขาเรียกว่าสวนเกษตรมันจะหกจะดีนะไอ้เนาะ ถ้าบ่แม่นเกษตรอะคือมันจะบ่หกเนาะ
เออคนผู้เดียวมันเฮ็ดมันก็ธรรมดาล่ะ
เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่นี่
แม่นครับผม
โอ้แล้วตัวน้อยๆนี่ได้เฮ็ดนำบ่เนี่ย
ไอ้ ตัวน้อยๆก็มาเป็นลูกมือซอยแน่
<laughs> โอ้นี่ครับนี่สวนมันอยู่นี่ครับเกษตรสุดใจเด้อพี่น้องนี่
ครับผม
ตาม เกษตรพอเพียงตามรอยพระราชดำริเนาะ
ครับผม ครับผม
โอ้นี่มาอันนี้มาเป็นสวนเนาะอันนั้นเป็นสวนผัก
อันเป็นสวนผักแถวๆนี้เป็นสวนต้นไม้
สวนผลไม้
สวนผลไม้
โอ้มีหลากหลาย
ก็มี มีหลากหลาย
ครับผม
ส่วนนี้ก็เป็นพริกไทย
พริกไทย
พริกไทยก็ปลูกไว้ทาอยู่ทากินนี่แหละครับผม
โอ้ ทาหลายๆครับนี่
อืม ก็มี มะนาวบักเบอร์ก็มี
อืม
หลายอันหลายอย่างอยู่
ครับผม
อืมก็เป็นโรงชำพริกไทยเพราะว่า
อันนี้ก็เป็นโรงชำโรงเรือนบ่
มีชักก็มีพริกไทยมีบักนาว
อืม
มีพริกมีหลายอันอยู่
มะนาวไร้เม็ดเมื่อกี้นี่บ่นี่
ครับผม
โอ้พอได้อยากได้ก็ติดต่ออ้ายมาด้วยครับนี่ มะนาวไร้เม็ดเนาะ
ครับผม
มีพันธุ์ไหนเนาะ ขายอย่างไรอ้ายนี่
ก็ขายให้พี่ให้น้องเขาบ่ขายแพงดอก
อืม
ต้นละยี่สิบบาท
ต้นนี้สิบบาทก็พอแล้วเนาะ
แม่นหาแต่ขายแพงดอกขายพี่ให้น้อง
ครับผม
สำหรับทางนี้เขาก็ปลูกบักฮุ่งไว้เสริมไว้นำ
อืม
ครับผม
บ่ได้เจาะบาดาลบ่นี่
บ่ใส่รถอีแตนลาก
น้ำ
บ่อป่านี่เลย
ครับผม
ครับผม
มาทั้งพี่ไอ้ <laughs> อู้
สำหรับน้ำเราก็ใส่นี่ล่ะใส่คูโบต้านี่ล่ะคูจากขึ้นจากบ่อ สำหรับบ่อปลานี่บ่มีหมดน้ำสูบได้หมดปี
นี่นะ
ครับผม
เป็นเป็นเป็นสระอย่างครับไอ้นี่
เป็นสระขุดไว้สำหรับใส่น้ำล่ะแต่ว่าเราก็เอาปลาลงไว้อยู่หลายอยู่
บ่ขุดขุดเองหรือว่าโครงการครับนี่
บ่บ่แม่นโครงการเราเราจ้างรถมาโคล่ะมาขุดเอง
โอ้ลึกปานใดครับไอ้นี่
ลึกสี่เมตร
สี่เมตร
สี่เมตรยาวประมาณยี่สิบ
บ่มีแห้งบ่นี่
บ่บ่มีแห้งเลย
สูบ สูบได้เบิดปี
สูบได้หมดปี
โอ้นี่สามารถเฮ็ดเกษตรได้
แม่น
ตลอดเนาะ
แม่นถือว่าดินนี่ก็ดินดีอยู่แต่ว่าบ่มีก็พังแหน่เล็กน้อย
ครับผม ครับ โอ้นี่เนาะ น้ำน้ำดีนะครับ
น้ำดีครับ บ่เรื่องน้ำ
นี่เฮ็ดเกษตร อันนี้เป็นสะเดา
อันนี้สะเดาทวาย
สะเดาทวาย
สะเดาทวายสะเดานอกฤดู
อืมอัน
ได้เก็บกินเก็บขายแล้ว
อันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ กำลังงามบ่เนาะ
แม่น
บ่ขมบ่ครับพันธุ์นี่
กะขมกะขมอยู่คือกัน
ขมอยู่
แม่น
ถ้าบ่ขมบ่เอิ้นสะเดาเนาะ
แม่น <laughs> กะขมบ่
<laughs>
บ่ได้เอิ้นสะเดา
ครับ เป็นพริกพริกบ่เผ็ดบ่แม่นพริกเอ้ยบ่แม่นพริกเนาะ
ครับผม
ครับผมเนี่ยโอ้ตัวน้อยๆ
สำหรับโซนโซนทางนี้ก็เป็น กล้วย
ครับผม
กล้วยเฮานี่ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่คือกันล่ะ
ครับ
ก็มีกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยไข่กำแพงเพชร
อืมเฮ็ดเป็นโซนเป็นโซนเนาะ
เฮา แม่นครับผมส่วนทางล่างนี่เฮาก็เอาบักพริกมาทำไว้
ครับผม
พอ
อืม
อยู่เก็บเก็บขายนำ
ครับ
ครับผม
แซมไปเรื่อยจังซี่
แซมไปเรื่อยๆ
โอ้ เนี่ยระบบสปริงเกอร์นี่ เครื่องปั้นนี่สามารถ กระจายน้ำได้ทั้งเบิดบ่ครับไอ้นี่
ได้ทั้งหมดเลย
เปิดทีเดียวบึ้มเลย
เปิดเฮาก็เปิดเป็นช่วงเป็นตอนไว้ คันเฮาเปิดที่แรกเฮาก็ใส่ช่วงคุณก่อน
อืม ครับ
เฮาก็ปิดช่วงนั้นเฮาก็มาเปิดทางนี้
อ๋อ
เป็นตอนเป็นตอนไว้
เฮ็ดเป็นระบบ
เฮ็ดเป็นระบบไว้
อืม นี่ครับ เกษตรสุดใจแล้วนี่โอ้ไอ้ที่ว่าเด่นเด่นหลายนี่ต้นทุเรียน
ครับผม
นี่ครับพาไปศึกษานะครับไอ้ต้นทุเรียนนี่
ต้นทุเรียนก็มีหลายต้นอยู่ครับผม
ครับ ทุเรียนนี่ปลูกจักปีแล้วครับไอ้นี่
สำหรับสามต้นนี่สิเข้าห้าปีแล้ว
ที่เขาห้าปีแล้ว
แม่นน้ำท่วมบ่ตาย
น้ำท่วมบ่ตายอีก
แม่น นี่สามต้นนี่ ที่จริงแล้วผมเอามาปลูกหมดดิ
ครับ
แต่ว่าหมู่รุ่นอันนี้เอามาปลูกใหม่เอามาปลูกใหม่ดิ
อืมก็คือว่าปลูกสามต้นบ่ตาย
แม่น
ก็เลยมามาเสริมอีก
ปีโพดุลมาน่ะน้ำรวดหมดเลยเรียบร้อยเลย
น้ำท่วมครับหรือยัง
แม่นท่วมดินี่
อืม
กันมาจังปีโพดุลมันเอาไป
สูงจากพื้นหน้าเนี่ยเท่าใดครับไอ้ตรงนี้
โอ้มันเกิดสิเป็นเม็ดก้อนตัว
บ่น้ำยังขึ้นมาได้เนาะ โอ้นี่ครับ
มันก็เหลืออยู่ประมาณสองสามต้น
ครับ
สองต้นนี่ว่ามันสิตาย
อืม
แต่ว่ามีต้นนั้น บ่เป็นบ่มีอาการน้ำมู
ครับ
ธรรมดาแล้วมันก็สิซ้ำกันล่ะกับต้นนั้น
ตอนที่เอามาปลูกนี่สูงส่ำใดไอ้
นี่นี่นี่รุ่นรุ่นรุ่นที่เคยเอามาปลูกรุ่นน้อยๆนี่นี่
รุ่นประมาณห้าสิบเซนบ่
แม่นนี่หา
ก็ปลูกใส่คู่สระนี่เลยติ
ครับผมอันนี้ก็เอามาปลูก หลังเมษา
อ
นี่หืลังเมษา
ม
เอามาปลูก
ครับผมเดี๋ยวผมถามเนี่ยไอ้แถวนี้เพิ่นปลูกทุเรียนได้กินลูกไปครับนี่
สำหรับบ้านอ้ายนี่บ่ทันเห็นดิล่ะ
บ่ทันเห็น
แม่น
อืมคิดว่า
แต่ว่าคนปลูกน่ะหลายแล้ว
คนปลูกนี่หลายแล้ว
หลายแต่ว่าหึงบ่ยั่ง
บ่ยังคือตาย
แม่นคือตาย
ยังบ่ทันเห็นลูกเนาะ
แม่นยังบ่ทันเห็น
อัน แต่ว่า ของอ้ายเด้
ก็คิด
คิดว่า
คิดว่าปีนี้สิลอง
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งต้นใหญ่ครับ การดูแลของอ้ายยังไงมันคืองามแต่นี่
ดูแลเบาเลี้ยงบักทุเรียนนี่การดูแลเฮานี่คันผู้ใดบ่มันขยันหรือว่าคอยศึกษานี่
ครับ อืม
เบาเลี้ยงบักทุเรียน
จักปีก่อนนี่ครับอ้าย
ต้นนี้สิเข้าห้าปี
สิเข้าห้าปีโอ้อีกสองปีก็
แม่น แต่ว่าเป็นดอกแล้วปีกายนี่
ผม ปีปีกายนี่
ออก ออกดอกแล้วดิ
ครับ
แต่ว่ามันถึงว่าออกหลายออกประมาณวางช่อหรือสองช่อนี่แหละเลยบ่เอาไว้
อื ม
แต่ว่าคันปีนี้นี่คันออกสิลองทดลองมึงอยู่
ครับผม
ว่ามันสิเป็นหน่วยหรือว่าเป็นเออ
อืมโอ้ถ้าเกิดว่าเป็นหน่วยนี่ เป็นเจ้าแรกเนาะ
ครับผม
ที่ว่าสามารถเฮ็ดทุเรียนนี่มีดอก
มีดอก
มีผลเนาะ
มีดอกมีผลก็สิ
คงสิบ่ได้เข้าบ้านแล้วนี่นอนเฝ้าทุเรียนอยู่
<laughs>
<laughs> โอ้มีต้นงามดีแตกยอดดีครับนี่ให้ เอาทำในอ้ายทำอีกอยู่
ครับผม
ใส่ปุ๋ยหยัง
มันมีปุ๋ยของมันอยู่
ครับ
ปุ๋ยสูตร เสมอโอปุ๋ยอันสูตรหกสามสาม
หกสามสาม
แมนหกสามสาม
ใส่ยังไงครับรอบ
ก็ใส่รอบทรงพุ่มนี่แหละ
อืม
ขันต้นซ้ำนี่เฮาใส่เลยกิโลหนึ่ง
ครับ
ปุ๋ย
ความห่างจาก
นี่ละความห่างจาก
อืมประมาณ
ปลายทรงพุ่ม
ประมาณสองเมตร
ต้องใส่รอบเลย
อืม
ปุ๋ยนี่กิโลหนึ่ง ต่อเดือน
ครับปลูกนี่ ปลูกปลูกนี่ปลูกปกติ
ปลูกปกติ
บ่ได้บ่ได้ไอ้ถมดินขึ้นบ่
เขาก็คูนขึ้นแน่เขาก็เฮ็ดเป็นทรงรูปทรงแนงหน่อย
อ๋อ อ๋อตอนนั้นมันเข้าละลายเป็นพื้นเดียวกันเนาะ
แมน
นี่ครับโอ้เกษตรมันธรรมดาตัวนี้ พอได้ปลูกได้กินลูกนี่ถือว่าสุดยอดเพราะว่าเขตนี้ยังไม่มีบ่มีเนาะไอ้เนาะ
บ่บ่
ครับผมนี่ครับผู้ใดก็อยากปลูกทุเรียนก็คู่สระเด้อครับนี่ปลูกได้คู่สระ
คู่สระดินที่ขุดขึ้นมาเลยล่ะ
ครับผม ครับผม นี่ครับเป็นเฮ็ดบ่ธรรมดาเนาะ ผสมผสานได้กินทุกอย่างเนาะไอ้เนาะ
นี่ได้กินหลายกว่าหมู่แล้ว
กล้วยนี่นะ ความต้องการของตลาดก็ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นกล้วยนี่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีมากๆเลย
ครับผมนี่ต้องการทุเรียนต้นคู่บ่เนี่ย
แมนอันนี้อันนี้ลองทดลองมือซื้อตัวนี้นี่คือเอาเมล็ดดิ
<laughs>
เมล็ดมันนี่มาปลูกไว้
เมล็ด
แมนเมล็ดที่เฮากินเนี่ย
เอามา ปลูกใส่ถุงก่อนหรือว่ามาปลูกเลย
บ่เลยเอามาเหน็บลงนี่เลย
บ่
บัดนี้มันเกิดขึ้นเลยเอาไว้เลย
อืม
อืม
โอ้ยต้นงามเลยตรงดีเนาะ
ก็ยังว่า ก็เคยก็เคยปลูกแล้วล่ะหลายต้นแล้วมันมันบ่งามคือต้นนี้แต่ว่าต้นนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันสิงามกว่าหมู่
ครับ อืม เอาดินที่เราขุดตรงนี้อ้ายจักปีแล้วครับนี่
มันประมาณประมาณปีปีหกศูนย์บ่
หกศูนย์อันนี้หก
แม่น
หกห้าหกหกเนาะหกห้าห้าปี
เอามา
อืม
คนขึ้นมาแล้วมามาพักดินไว้ปีหนึ่ง
ครับ
ปีรุ่นมาเราจังปลูกไหมก็ปลูกยากคือกันจังต้นนี้ก็อาการก็เป็นมาตั้งแต่น้อย
อืม ครับ
ก็สิตายแหล่บ่ตายแหล่
อืมเขาก็แตกขึ้นเรื่อยๆ
แม่นเขาก็แตก
อืม
ขึ้นเรื่อยก็เฮาก็เบิ่งมันไป
แล้วการให้น้ำให้จั่งใดอ้ายอ้ายนี่
เบิ่งดินนำคันมันดินรู้สึกว่ามันแห้งจั่งซี้แล้วมื้ออื่นเราก็ต้องได้ให้
อืมบ่ได้ให้ตลอดแม่นบ่
บ่บ่ได้ให้ซุมื้อเดะ
อืม
เราก็ต้องตรวจดินเรานำ
ครับ
คันสำหรับมื้อคันมันลมจั่งซี้มันก็อาจจะแห้งเร็วหรือว่าสองมื้อจั่งให้เทื่อหนึ่ง
ครับผมโอ้เข้าท่าดีครับนี่
ก็ประมาณเราก็ให้เราก็เบิ่งเวลานำเอาประมาณสามสิบหรือสี่สิบนาที
ครับผม ปลูกรอบคูสระเลย
ครับผม
ระยะห่างเท่าใดอ้ายนี่
อันนี้เอาตามใจชอบเจ้าของเลย
ตามใจชอบเลย
แม่นเพราะว่ามันกะระยะบ่ได้ว่าเรา
อืม
เอาส่ำนี้มันพอดีแล้วว่าซั่นก็เอาเลย
ก็คือ กะว่านี่พื้นที่น้อยๆปลูกให้ได้หลายที่สุด
แม่น <laughs> พื้นที่เรามันบ่หลาย
<laughs> ครับผมโอ้เข้าท่าดีครับนี่
เอา เอาส่ำนี้ละเอาส่ำนี้ละเออ
ครับผม อืมนี่ครับเกษตรผสมผสานนะครับก็คือปลูกที่แรกก็ปลูกกล้วยก่อนเนาะ
แม่นเราปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงก่อน
เลี้ยงก่อน
บัดนี้เราก็จั่งกะว่าต้นกล้วยนั่นเนี่ยเราก็จั่งเอาทุเรียนมาลง
ครับผม
แต่ว่าอีกจักหน่อยเราก็เอาออกเด้ต้นกล้วย
อืมเพราะว่า
เพราะว่า
ได้ต้นทุเรียนแล้ว
แม่นให้ต้นทุเรียนใหญ่แล้วแต่ว่าบักทุเรียนนี่มันก็สิเป็นแค่ความแพ้ของมันก็คือลม
<laughs> ครับ
ลมนี่อันตรายที่สุดเลยทุเรียน
อืม
สังเกตเบิ่งต้นไม้ต้นนั้นบ่
ครับ
มันสิเป็นใบใหม่ใบใหม่เนี่ยบ่แม่นใบใหม่ญ้อนหยังคือญ้อนลมลมช่วงหน้าหนาวมานี่มันสิตีแห้งแล้วก็ทำให้บักใบบักทุเรียนเฮานี่ใบใหม่แล้วใบกรอบได้
อ๋อ อืม
ก็ซั้นอ้ายสิได้เอาอ้อยมาปลูกเป็นพืชกันลมไว้ติ
บังลม อ๋อ
เพราะว่าช่วงนั้นมันเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าวมันล้มลงไปทางป่าข้าวเพิ่น
ครับ
เฮาจำเป็นเฮาก็ต้องได้เอาออก
อื
อืม
ม
ก็เลยมันก็เลยเป็นบ่มีแนวกันลมติล่ะบัดนี้ <laughs> แต่กี้ต้นน้อยก็เอาสแลน
ครับผมโอ้ดีอะครับนี่ ครับผม
ไปเฮ็ดเป็นที่กำบังไว้
อืมเฮ็ดได้ดีครับเฮ็ดได้แบบว่าลงตัวครับผมบ่ปล่อยพื้นที่ให้ว่าง
ครับผม อืม แม่นครับผม
นะครับก็ทดลองปลูกของที่มีค่าเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
นี่ครับ
หม้องใดว่างๆเราก็เอาบักพริก
อืม
บักพริกนี่ก็ได้เก็บขายอยู่ตลอดอยู่
ครับผม
บักพริกก็เป็นราคาอันนี้บักพริกขี้หนูสวนเรา
อืม
คือบักพริกน้อย
มันเริ่มสิไหวเนาะ
แม่น
ครับผมอ้ายนี่ก็ขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับครับผมสวัสดีครับ